สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องทุลักทุเล Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมังคุด เมื่อวาน
ได้ข่าวว่าเจ็บตัวเหรอ
เจ็บตัวไม่ได้ตกต้นมังคุดนะครับ ราคาตก 40 บาท เจ็บตัวมาก วันนี้แก้ตัวไม่รู้จะได้
จากเท่าไหร่
จาก 90 เหลือ 50 วันนี้เดี๋ยวต้องไปอัปเดต อาจจะเปลี่ยนร้าน
ปี ปีนี้ออกตัวเท่าไหร่
ออกตัว
200ได้ไหม ได้อยู่เนาะ
แล้ว ได้120ใช่ไหม
ออกตัว
เอ้ย 200 200ปีนี้ก็ได้200
ออกตัวครั้งแรก 200 200แล้วก็มา
190
109ไหลมาถึง103 120 110
ใช่เนี่ยตอนนี้เหลือ50 บาท
90 90แล้วก็ลงมา50เลย
ใช่
สา
เดี๋ยว
บาดเจ็บสาหัส
ดูแนวเก็บไหมว่าเราจะเก็บประมาณไหนโลกประมาณไหน พาดูไหม แต่เก็บไปเยอะแล้วแหละ มันอยู่ในตะกร้า พอดีนึกขึ้นได้ทำคลิปซะหน่อย หาย
อืม
ห่างหายไปนาน พูดผิดพูดถูกเลย
ถูก
ถูก ยังไม่รู้ตากล้องจะเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยว
นี่ตอนนี้ก็คือ สีขึ้นสีได้ขึ้นเยอะไปแล้ว อย่างเงี้ย อันนี้ ไม่ใช่หมานะ ไม่ได้เด็ดหัวหมามังคุด
วิ
ตอนนี้ดำ แบบเนี้ย ตกแล้วด้วย ต้องกินอย่างเดียวแบบเนี้ย ไม่เอาตกใส ถูก ก็คิดจะทำคลิปมาเป็นนั้นมาทำต้นนี้จะได้ นี่อย่างนี้ก็เอาได้แล้ว เห็นป่ะ น่าจะเห็น แต่คนกินหรือคนกรุงเทพงงเลย เฮ้ยเก็บอย่างนี้ มันขายได้เหรอ จริงๆแล้วเขาเอาอย่างเงี้ยไปส่งนอก พอดีไปถึงประเทศเขาก็สุกพอดี
Okay.
แต่วันนี้พฤหัสพรุ่งนี้สุกแน่นอนสุกทั้งวันเลย เล่นอย่างเงี้ย มีตบหัวมั้งเนี่ย
ปีนต้นโชว์แม่
ฮะ
ปีนต้นโชว์หน่อยไหม
โชว์แล้ว ถ้าตกมาไม่ใช่ราคานะ คนตกเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวปีนต้นโชว์เลย เมื่อปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะ ไอ้ยามเดียวอ่ะแต่ปีนี้ <laughs> ไม่มีแล้วยามเดียว ตอนนึงมีหลายย่าม ปีที่แล้วเจ็บเลยเจ็บหนัก ราคาไม่ตกแต่มังคุดไม่มีลูก ขึ้น10ต้นยังไม่ได้ย่ามเลย เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่า สีขึ้นเยอะเกินไปแล้ว ปีนต้นชอเลย เดี๋ยวให้ตากล้องไปดูในตะกร้าว่าสีเป็นยังไง ปีนต้นโชว์กัน อันนี้ไม่ใช่สมุยนะ สมุยเก็บมะพร้าวอันนี้เก็บมังคุด เนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เขาเรียกตะกร้อ ตะกร้อที่ใส่มังคุดนะไม่ใช่ตะกร้อครอบปากหมา และไม่ใช่ตะกร้อเตะด้วย พูดมากเกินไปป่ะเนี่ย
อัดอั้นเนี่ย ปีละครั้ง
ใช่ไม่ได้ทำคลิปนาน เดี๋ยว วันนี้อาจจะ โอ้ยคน อาจจะแจ้งราคาเลยก็ได้ ถ้าลงวันนี้ทันนะเดี๋ยว แจ้งราคาให้รู้ว่าวันนี้ ขายเท่าไหร่ เน็ตไม่ดีด้วยเด้ ไม่รู้ว่าลงทันว่าวันนี้ ตอนนี้ยุ่งอยู่ ไม่ได้ทำคลิปเลยเปิดร้านกาแฟด้วยนี่ ทุลักทุเลเอ้ยทุลักทุเล ยุ่งอยู่กับหลาน เลยไม่ได้ทำคลิปเลย
เดี๋ยวถ่ายให้ดูพอประมาณก่อนเนาะ เดี๋ยวลงมากิน
ได้ เดี๋ยวไปดูต้นเตี้ยๆกันค่อยดู
เดี๋ยวพาไปดู ได้
ว่าเก็บยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันอีกต้นหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ถุยอ่ะ <laughs> ทับปาก วันนี้เอากี่ตะกร้าดี
เริ่มเก็บ
นี่อย่างเงี้ย ดำ ต้องกิน โชว์ กินจนปากม่วงมาแล้วไปเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ นี่ ลูกเล็กเกิน เนี่ยเต็มย่ามเลยแต่ลูกเล็ก แต่ต้องไปคัด ขายตกไซส์ซะละ เดี๋ยวทำให้ราคาเสีย รองเท้าก็หล่น จะมีใครบริจาครองเท้าผ้าใบสักคู่ไหมเก่าๆก็ได้ ต้องขึ้นต้นอย่างนี้ต้องรองเท้าผ้าใบดีที่สุด ใคร จะมีคนใจดีบริจาครองเท้าให้สักคู่ไหมครับ เนี่ยอยู่บนหัวเลย นี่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 เนี่ย นี่ เนี่ยเดี๋ยว ไปดู ว่าลูกมันเล็ก เดี๋ยวแยกอีกตะกร้า อุ้ย หัวทิ่ม ยังไม่หมด ยังไม่หมด แยกไปเลยดีไหม
เดี๋ยวกลับไปแยกบ้านดีกว่า
เดี๋ยวมันเทรวม
ฝนทำท่าจะตกแล้วเนี่ย
สงสัยต้องไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปขายแล้ว เดี๋ยว อัปเดตให้ดู ราคา เนี่ยดูไหมเก็บทุกวันแต่มันยังหลงดำ อันเนี้ย เขาไม่เอา ต้องเก็บไปกิน วันนี้เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ลูกต้องไปส่งกาแฟให้ลูกค้า ด่วนเลยเนี่ยสายด่วนน้ำยังไม่ได้อาบด้วย แต่ต้องไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนใหม่เข้ามาแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ